ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหมอดูในตำนานเรื่องเล่าค้านจากตำนานสู่ชีวิตจริง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดเจล เป็นกำลังใจกับแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะอ่ะมาจนถึง episode สามครับ ทอฝัน Dream Weaver ตอนที่ แปด ครับผม เป็นตอนสุดท้ายแล้วที่เรามาถึงจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่มีดาวพุธนะครับ ย้ายเสิร์ชเข้าสู่ในลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวพุธเองเนี่ยครับเราพูดถึงเรื่องของการเจรจาสื่อสารในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของคำพูดคำจาในเรื่องของการวางตัว หรือว่าเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับช่องท้องก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกล่องเสียงก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นดาวพุธเองย้ายเข้าสู่ลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่สองเมษายนหกสามนะครับก็คือพรุ่งนี้เวลาอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบสองนาฬิกานะครับก็ประมาณสักสี่ทุ่มนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมีนตั้งแต่สี่ทุ่มของวันที่สองเมษายนจนถึงประมาณวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับเวลาประมาณ ห้าโมงสี่สิบหกนะครับ ห้าโมงเอ่อ ห้าโมงสี่สิบหกก็คือประมาณสักตีห้าสี่สิบหกประมาณนี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าดาวพุธเองเนี่ยครับโดยปกติของเขาเองเนี่ยนะเขาเดินทางต่อหนึ่งช่องราศีใช้เวลาประมาณสามสิบวันแต่การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางแบบที่เรียกว่าเสิร์ชก็แปลว่าเดินทางเร็วนะครับเขาใช้เวลาแค่สองถึงสิบเก้า สิบเจ็ดวันเองอีกสิบสามวันหายไปไหนไม่ทราบเหมือนกันเนาะอาจจะไปทดเวลาบาดเจ็บอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่โดยปกติเขาเดินทางสามสิบวันกลายเป็นสองเมษายนจนถึงแค่สิบเก้าเมษายนเองและตรงนี้แหละเรียกว่าเสิร์ชหรือการเดินเร็วนะครับแล้วก็เมื่อเข้าสู่ลัคนาราศีมีนมีตำแหน่งเป็นทั้งประและนิจนะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่เราบอกกันครับว่าถ้าดาวพุธตีความธรรมดาคือการเจรจาการสื่อสารการค้าขายเรื่องของช่องท้องเรื่องของการวางตัวแต่ถ้าเป็นพุธประและพุธนิจตีความว่าไงครับเขาบอกว่าพุธประเนี่ยมันหมายความว่าพึ่งพาญาติมิตรไม่ได้นะลูกผัวลูกเมียอะไรก็พึ่งพาไม่ได้ยิ่งกว่านั้นเองก็ยังต้องมาแบบว่าเป็นศัตรูกันทะเลาะกันพูดจาก็อาจจะต้องระวังคำพูดนะครับควรระวังพูดแต่สิ่งดีๆนะครับส่วนสี่นิดครับนิดนี่แปลว่าเร็วสามต่ำช้าเขาก็เลยบอกว่าอาจจะมีญาติมิตรเป็นศัตรูใจอันธพาลเห็นผิดเป็นชอบพูดไม่มีมารยาทมักขู่เข็นจึงเกิดการทะเลาะกับคนในครอบครัวได้นะครับโอ้แสดงว่าดาวพุธตีความง่ายๆเลยใช่ไหมครับว่าพุธปะและพุธนิดต้องระวังเรื่องของการสื่อสารนั่นเองนะบางครั้งบางทีเราพูดจาไปเราคิดว่าอ่าฉันถูกอ่าฉันพูดจาไปปรากฏว่ามันไม่เข้าหูเขาอะถูกไหม พุธปะและพุธนิดถ้าตีความในเรื่องของการเจรจาก็เป็นแบบนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของการค้าขายก็ถ้าพุธดีก็เจรจาดีถ้าพุธประและนิดก็เจรจาไม่ดีถูกไหมครับก็จะต้องมีความลำบากในเรื่องของการที่จะต้องเจรจาจะต้องค้าขายอ่าอะไรประมาณนี้อาจจะขายไปไม่ได้กำไรขายไปแบบเทน้ำเทท่าเททิ้งเทขว้างประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับแล้วก็สี่ปะสี่นิดถ้าตีความเป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมันก็คือโรคของช่องท้องใช่ไหมการอาหารการกินก็ต้องกินร้อนช้อนของกูถูกไหมเออประมาณนี้นะแล้วก็สี่ประสี่นิดตีความเรื่องของการวางตัวก็ต้องวางตัวให้ดีอย่าแบบว่าเจรจาแบบไม่เข้าหูนู่นนี่นั่นอ่าอย่างนี้เพราะนั้นเนี่ยตีความแค่นี้เองจบละเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันจะไปอยู่ในเรือนของใครนะครับทีนี้มันจะไปอยู่ในเรือนของใครมันไปอยู่ในเรือนของราศีมีนแค่เพียง รูปดาวเนี้ยมีอยู่แค่ประมาณวันที่สองเมษายนจนถึงแค่สิบสองเมษายนเท่านั้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันจะเข้าสู่ episode สี่นะครับเป็นตอนต่อไปละที่ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าไปเป็นมหาอุดอยู่ในราศีเมษนะครับผมก็อยากจะเนาะอยากจะให้คำทำนายเป็นจริงเนาะว่าเมื่อไหร่ที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเป็นมหาอุดในราศีเมษดวงเมือง โรคต่างๆไอ้โคโรนงโคโรนาโควิด สิบเก้า เนี่ยมันจะได้หายสักทีเพราะจากที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายโควิดไว้ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิดนะ หลายๆหมอเขาก็ทำนายกันทุกคนเลยอ่ะทำนายกันทุกคนเลยว่าโอ้ยจะต้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตามตามความที่ผมใช้สถิติออกมาเนี่ยผมก็คาดว่าถ้า เมอร์ซามันไปจบตรงที่อาทิตย์เป็นมหาอุด เพราะฉะนั้นโควิดก็น่าจะไปจบที่มหาอุดเหมือนกันแต่จะเป็นมหาอุดสิบสามเมษายนนี้ จนถึงสิบสี่พฤษภาเหรอ นู่นเลยปีหน้า นะครับเพราะนั้นขึ้นอยู่กับพวกเราเหมือนกันเพราะอย่างที่เขาบอกเขาว่าโรคนี้มันเป็นโรคติดต่อมันเกิดได้เพราะการติดต่อนะครับมันเกิดได้เพราะการติดต่อเพราะฉะนั้นถ้าเราหยุดการติดต่อเว้นระยะห่าง social distancing กันนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างแล้วทำให้ไอ้ตัวการ บ่มพักการการเพาะเชื้อของมันเนี่ยเออระยะฟักตัวของมันเนี่ยหายไปมันก็น่าจะจบถูกไหมเออถ้ามันไม่จบปีนี้มันน่าจะไปจบสักตอนช่วงที่มฤตยูย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของปัตตนิได้ไหมเพราะมฤตยูอยู่ในราศีเมษแล้วตอนนี้นวางของเขาอยู่ในราศี กันเมื่อเขาอยู่ในราศีกันปุ๊บเขาก็อาจจะแบบว่าทำให้เกิดอริเกิดอุปสรรคศัตรูเกี่ยวกับต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยดาวพุธใช่ไหมการเจรจาค้าขายถ้ามันย้ายเข้าไปอยู่ตรงนี้เป็นปัตตนิมันน่าจะเป็นเรือนที่ดีเพราะฉะนั้นผมก็สันนิษฐานในข้อที่สองว่ามันน่าจะไปสักยี่สิบห้าพฤษภาก็ยังดีอะไรประมาณนี้เนาะไปสอดคล้องกับหมอดูเด็กอะไรที่นู่นน่ะเขาบอกว่ายี่สิบเก้าพฤษภาโลกนี้จะหยุดก็ไม่รู้เนาะว่าจะแม่นหรือไม่แม่นนะครับแต่ก็อยากจะให้ อยากจะให้แม่นเหลือเกินก็คืออยากจะให้มันหยุดสักทีพวกเราจะได้ใช้ชีวิตแบบปกติกันนะแต่ตอนนี้ถ้ามันยังไม่ใช้ชีวิตปกติไม่ได้เราก็ต้องใช้ social distancing แล้วก็ก็คงจะต้องรักษาระยะห่างแล้วก็จะต้องแบบว่าทำยังไงก็ได้ช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่าเป็นภาระของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์กันเลยนะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ดูใช่ไหมครับขึ้นมาวันละหนึ่งร้อยยี่สิบ ร้อยคนโรงพยาบาลมีเตียงไม่พอนะครับมีเตียงไม่พอตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลต้อง หนึ่งพันสามร้อย แล้วถ้ามันยังขึ้นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยผมว่าคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ กองทัพกองหน้าของเราอะเนาะแพทย์และพยาบาลเนาะเห็นใจท่านนิดหนึ่งละกันนะครับผมโอเคใครช่วยได้คนละไม้คนละมือก็ช่วยกันนะครับทีนี้เราไปดูกันเลยครับเนี่ยครับเลยไม่รู้จะบอกเธออย่างไรให้เข้าใจเพราะว่าดาวสี่เป็นทั้งประและนิดในลัคนาราศีมีนนะครับผมโอเคเราไปดูกันต่อเลยครับผมว่าในแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรรูปดาวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเขาอยู่กันแค่สองเมษายนจนถึงประมาณสิบสองเมษายนเท่านั้นนะครับแค่สิบวันก็จะผ่านไปอีกเฟสหนึ่งส่วนในเรื่องของดาวพุธจะย้ายแค่สิบเจ็ดวันนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็เข้าสู่ในเรือนของราศีเมษละดวงเมืองจากที่มันเป็นวินาศในดวงเมืองมันก็น่าจะค้าขายดีขึ้นเนาะประมาณนี้นะอนุโมทนาสาธุขอให้โรคนี้มันหายไปเสียทีนะครับพวกเราช่วยกันนิดหนึ่งละกันโอเคไปดูกันครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับลัคนาราศีต่างๆนะครับอ่ะไปดูกันที่ลัคนาราศีมีนเลยครับผมลัคนาราศีมีนเองเมื่อเราวางวันเดือนปีและลัคนา เวลาเกิดออกมานะครับจากเฟสแรกนะครับเราก็ไปที่เฟสที่สองใช่ไหมครับดาวพฤหัสย้ายพอมาเฟสที่สามปุ๊บก็คือดาวอังคารย้ายมาเฟสที่สี่คือดาวศุกร์ย้ายออกไปเป็น เกษตรบดีละดีขึ้นนะครับพอต่อมาก็คืออันนี้ครับดาวพุธย้ายมาเป็นประและนิดในเรือนราศีมีนนะครับเพราะฉะนั้นรูปดาวเป็นแบบนี้นะครับดูที่ลัคนาราศีแรกเลยครับลัคนาราศีมีนครับผมดาวอาทิตย์อยู่กับตัวดาวพุธเป็นปะและนิดอยู่กับตัวเพราะฉะนั้นถามว่าเขาเคยอยู่ในเรือนวินาศนะครับเขาเคยอยู่ในเรือนวินาศเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นเรือนวินาศมันอาจจะเจรจาค้าขายไม่ค่อยคล่องตัวแต่พอเขามาเป็นปะและนิดเข้ามาทับลัคนาของเรามันก็น่าจะดีขึ้นแต่เพราะว่ามันเป็นประและนิดเราเลยต้องเจรจาค้าขายด้วยความระมัดระวังนะครับหนึ่ง สี่ หกโยกเข้าหากันหนึ่งเป็นอุจาวิราชถูกไหมหกเป็นเกษตรบดีแต่สี่มาเสียเป็นประและนิดเพราะฉะนั้นการที่สี่เป็นประและนิดนี่ดูนี่อ่านะครับดูปะและนิดเนาะอาทิตย์เป็นอุจาวิราชดาวศุกร์เป็นเกษตรบดีนะครับเกตก็อยู่ตรงนี้เนาะบางครั้งบางทีคนราศีมีนก็อยากจะลุยไปกับเรื่องของคนรอบข้างต่างๆนานาเพราะความที่เป็นคนรักเพื่อนนะใหญ่ใจโตอยากจะเป็นให้คนนับถือเป็นหนึ่ง สี่ หกแต่ก็ต้องระวังคำพูดของตัวเองว่าคำพูดของตัวเองอาจจะกลับมาแทง ตัวเองอาจจะทำให้ตัวเองเสียทรัพย์ได้เหมือนกันนะเพราะนั้นคนลัคนาราศีมีนระวังคือทุกๆราศีแหละต้องระวังสี่ปะและนิดพูดได้พูดแต่พูดแล้วพูดไม่ดีก็อย่าพูดเท่านั้นเองนะครับหลักเกณฑ์มีแค่นี้ไพ่ที่ได้ออกมาเป็นสกสกาย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะตาเริ่มมองไม่ค่อยเห็น <laughs> Sacrifice นะครับ Sacrifice นะครับ Sacrifice เนี่ยคือการบวงสรวงนะครับเขาบอกว่านักรบคนนี้เนี่ยถือดาบออกมาแล้วก็ ดาบเนี่ยมันสะท้อนเห็น ไอ้เงาทองทองที่เข้ามาที่ดวงตาของเขาทำให้เห็นความจริงจังในเรื่องของการที่เขาอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ก็เหมือนกับชีวิตที่จะต้องบวงสรวงหรือจะต้องทุ่มเทศรัทธาในสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นเมื่อคุณศรัทธาในสิ่งต่างๆคุณก็ต้องทำให้มันเต็มที่นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะไปดูราศีต่อไปนะครับอย่างที่บอกครับว่าทุกๆราศีเนี่ยเอาให้ดูในเรื่องของความที่ดาวสี่นั้นเป็นประและนิดเท่านั้นเองนะครับระวังเรื่องคำพูดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นราศีเมษครับโอ้ราศีเมษดาวพุธจากที่เขาเป็นลาภะนะครับเขาเป็นลาภะเขาเสิร์ชในราศีกุมเขาย้ายมาเสิร์ชเป็นประและนิดในราศีมีนก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำพูดที่ไม่ดีก็อย่าใช้นะครับการเจรจาค้าขายคุณอาจจะต้องไปเจรจาค้าขายแดนไกลแต่ก็อาจจะไม่ได้มีกำไรอะไรมากมายเท่าไหร่อาจจะถูกเอาเปรียบนู่นนี่นั่นได้ด้วยนะครับประมาณนี้เนาะหนึ่งยังตกเสียวินาศสี่ก็ตกเสียวินาศอีกก็ต้องระวังคำพูดแล้วก็เรื่องของการวางตัวนั่นเองแต่ศุกร์กับเก้าก็คือมีความคิดสร้างสรรค์มีการที่เรียกว่าอ่าสวยและดูดีทำตัวให้ดูดีแต่ เงินไม่ค่อยมีเท่าไหร่เออไม่เป็นไรนะครับเพราะนั้นดาวอาทิตย์ดาวพุธตกเสียระวังคำพูดระวังเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะครับไพ่ที่ได้ออกมาก็คือ guilt regret นะครับ guilt regret นั้นเขาบอกว่าคนคนนี้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยรู้สึกผิด ในสิ่งที่เกิดขึ้นมารู้สึกเศร้าเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้นมาอดีตมันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้เพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีคำพูดที่เราใช้ออกไปเป็นสี่วินาศเราก็ต้องระวังคำพูดของเราด้วยนิดหนึ่งนะครับอย่างตรงฟางหรือว่าทอฝันหรือว่าทอรีนของเราเองนั่นน่ะเนาะจากที่แบบว่าเขาเคยเป็นทอรีนอันยิ่งใหญ่ตอนนี้กลายมาเป็นทอฝันอันบอบบางใช่ไหมบางครั้งบางทีก็รู้สึกในใจว่าอืม ที่เราเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย มันมีอะไรดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่เป็นไรด้วยความที่หกเก้าไงเออก็อยากจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นสวยขึ้นเนาะหนวดคงหนวดเขาเอาออกหมดเลยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ <laughs> ราศีต่อไปคือราศีพฤษภครับราศีพฤษภหนึ่งสี่นะอยู่ในเรือนลาภะนะอยากจะได้ลาภก็ต้องเจรจาให้แบบมันถูกคอเข้าหูคนถูกไหมอ่าอยากได้อะไรเราก็ต้องเจรจาแบบมีชั้นเชิงเนาะอย่าแบบพูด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 ออกไปอย่างเดียวมันจะกลายเป็นสี่ปะและสี่นิดเพื่อที่จะ เนาะประมาณนั้นเพราะหนึ่ง สี่ หกเป็นคนของประชาชนหนึ่งดีละอ่ามีเรื่องของการงานเป็นถึงอุจจาวิราชดีมีสุขเป็นการเงินเกษตรบดีความรักอยู่กับตัวแต่มาเสียที่สี่อาจจะเป็นประและนิดแล้วเกตก็คือทันทีทันใดใช่ไหมเออแล้วความคิดของตัวเองอาจจะเป็นห้าเจ็ดสาม คิดลบๆบางครั้งบางทีแล้วลุยแหลกเพื่อให้ได้มาบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่สมน้ำสมเนื้อเนาะก็ระวังคำพูดไว้นิดนึงละกันอยากได้อะไรก็ต้องเหมือนมันปะล่อมปะล่อมเนาะประมาณนี้เข้าไปนะครับเพราะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภครับเขาได้ calling the storm นะครับ calling the storm ก็คือสร้างพลังของคุณ empowerment ของคุณออกมาโดยการที่แบบเรียกลมเรียกฟ้าเรียกฝนอะไรประมาณนี้นะครับก็คือ up level ของตัวเองจากที่ดาวพุธย้ายจากกัมมะมาเป็นลาภะแล้วก็มารวมกับดาวอาทิตย์แล้วก็มาโยกเข้าหาดาวศุกร์และดาวเกตนั่นเองนะครับเพราะนั้นมีพลังอำนาจใช้ในทางที่ดีเพื่อที่จะเรียกทรัพย์ของตัวเองกลับมานะครับราศีต่อไปคือราศีเมถุนครับราศีเมถุนเองเราบอกว่าหนึ่งกับสี่อยู่ในเรือนของกัมมะเนาะการเจรจาในเรื่องของการงานต้องระวังในเรื่องของคำพูดในการทำงานนะครับแล้วก็หกมันมาตกอยู่ตรงนี้เป็นเรือนวินาศเพราะนั้นถ้าสมมติคุณพูดไม่ดีหกมันก็พาไปสู่การไม่ดีด้วยก็คือไม่มีเงินไม่มีความรักถูกไหมเพราะฉะนั้นพูดจาเจรจาเรื่องของการงานพูดหวานๆพูดให้มันเหมาะๆอะไรไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดเพราะว่าสี่กับหนึ่งอยู่ในเรือนกัมมะนะครับอาทิตย์อาจจะเป็นความร้อนแรงแล้วสี่เป็นเรื่องของคำพูดเพราะนั้น ทุกๆราศีเลยต้องระวังในเรื่องของการใช้คำพูดถ้าสมมุติในเรื่องของการค้าขายเองเนาะงานประจำโอเคนะอาทิตย์ดีแต่งานที่จะใช้วาจาบางทีมันรู้สึกแบบเหนื่อยจนเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหนื่อยจนเกินไปห้าเจ็ดสามเนี่ยความอดทนมันไม่มีใช่ไหมครับความอดทนมันไม่มีสติมันไม่มีความอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ทำให้มันโยกกลับมาที่กัมมะดาวพุธประมันก็เลยพูดไปตามใจที่ตัวเองอยากทำด้วยความที่เป็นอาทิตย์เรือนไฟนั่นเองนะเพราะนั้นต้องระวังคำพูดเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ระวังในเรื่องของการงานมากขึ้นนะไพ่ที่ได้ออกมาเป็น hiding your true self นะครับเขาบอกว่าผู้หญิงสองคนคนหนึ่งยืนอยู่บนพระอยู่ในส่วนของพระอาทิตย์อีกคนหนึ่งก็ยืนในส่วนของ the moon คือพระจันทร์บางครั้งบางทีถามว่าตัวคุณอยากเป็นคนไหนคุณจะปิดซ่อนความเป็นตัวของตัวคุณเองได้ไหมอ่านะเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีมันก็เหมือนกับไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เหมือนกับ balance อ่ะ คุณจะต้องเหมือนกับแบ่งรับแบ่งสู้บางครั้งบางทีคุณก็จะต้องเหมือนกับเป็น the moon บางครั้งบางทีคุณก็ต้องเป็นเหมือน the sun อย่างนี้ได้ไหมให้ your true self บางครั้งบางทีคุณจะต้องปิดบังความที่คุณ ไม่โอเค ในใจของคุณบ้างนะไพ่ชุดนี้เนี่ยเป็นชุด Dark Mirror นะครับเป็นกระจกสีดำกระจกด้านมืดประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็บางอย่างที่มันไม่ควรจะปรากฏมาช่วงนี้ก็ใส่หน้ากากให้เข้าหากันนิดนึงเหมือนกับคนราศีกรกฎครับก็บอกว่าเป็น masquerade นะครับก็คือเรื่องของการใส่หน้ากากหนุ่มคนนี้เองเนี่ยครับเขาใส่หน้ากากไอตัวนกฮาโลวีนตัวเนี้ยนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ย รู้สึกว่าเขาเป็นหนึ่งสี่อยู่ในสุภะเขาคิดมากคิดเยอะบางครั้งบางทีเขาก็อยากจะพูดอะไรตรงๆออกไปบางครั้งบางทีเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งบางทีเขาก็เลยต้องใส่หน้ากากให้กับตัวเองนะครับเหมือนกับการสวมหน้ากากสวมความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่มันปิดกั้นบางสิ่งบางอย่างเอาไว้เพื่อที่จะให้บางสิ่งบางอย่างเนี้ยมันไปได้ดีอ่าประมาณนี้บางสิ่งที่คิดเอาไว้ที่มันร้ายๆบางครั้งก็ไม่ต้องแสดงออกมามากก็ได้นะครับปิดปากเงียบไว้บางครั้งก็ดีกว่าการที่จะเฉลยเผยตัวออกมานะครับผมราศีสิงห์ครับราศีสิงห์เองเนี่ยเขาบอกว่าดาวพุธกับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปสู่ในเรือนมรณะการเจรจาค้าขายลดน้อยลงการงานก็เริ่มลดน้อยถอยลงเออมันเป็นทุกราศีแหละครับเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็สี่เป็นมรณะหมายความว่าทำให้เกิดความชิบหายจากคำพูดของตัวเองที่เป็นประและนิดคือคำพูดที่ไม่ได้กลั่นกรองออกมาหรือคำพูดที่เสิร์ชเร็วแล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนในเรื่องของการเจรจาค้าขายและเรื่องการงานได้ไหมได้ห้าเจ็ดสามก็เป็นเรื่องของอลิอีกโอ้โหตอนนี้คนลัคนาราศีสิงห์มีดาวเสียทั้งอลิและก็มรณะอยู่ประมาณห้าดวงด้วยกันถ้าเป็นมรณะโรคภัยไข้เจ็บก็เกี่ยวกับเรื่องของไมเกรนสายตาใช่ไหมครับความดันเนาะแล้วเกี่ยวกับดาวพุธก็เกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องเรื่องเกี่ยวกับกล่องเสียงได้ไหมนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์เองช่วงนี้จะต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงนะครับอ่าไพ่ที่ได้ออกมาก็คือ อันอันนะ envious gluttony นะครับตะกะ <laughs> envious gluttony แปลว่าอยากกินเยอะเนาะอยากกินเยอะอยากตะกะตะกามนะครับให้มันพอดิบพอดีเนาะไม่ใช่ว่าอยู่บ้านสิบสี่วันอืมลงพุงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าความตะกะหรือความมักมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เกิดความเสียใจในทางที่เกิดขึ้นมาทีหลังก็ได้นะประมาณนี้เพราะฉะนั้น envious gluttony อยากได้ของคนอื่นความตะกะตะกามเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะใช้คำพูดให้ดีนิดนึงทุกราศีแหละนะอ่ะราศีกันครับราศีกันเองอ่ะดาวหนึ่งสี่อยู่ในเรือนปัตตานีจากที่เขาเป็นอริย้ายเข้ามาเป็นปัตตานีแต่เป็นปัตตานีแต่ว่ามันเป็นปะและนิดก็ต้องระวังในเรื่องของการเจรจากับคู่ครองบางครั้งบางทีตอนนี้เห็นสถิติของคนที่เขาอยู่ด้วยกันในต่างประเทศว่าฟังข่าวไหมครับที่บอกว่าคนที่อยู่ด้วยกันตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์ของการหย่าร้างเยอะเพราะว่ากักตัวอยู่ในบ้านไงพอกักตัวอยู่ในบ้านปุ๊บไม่มีที่ไหนจะไปเห่าใส่กันเองพอเห่าใส่กันเองปุ๊บอ่าก็เลยแบบว่าเห็นประเทศไหนนะรู้สึกว่าจะมีโรงแรมให้มาพักสำหรับคู่สามีภรรยาที่แบบอยู่บ้านแล้วอยู่บ้านกันไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งกับสี่ หนึ่งโอเคเป็นความใจร้อนเป็นเรื่องของความมีหน้ามีตาเนาะแต่สี่กลับกลายเป็นประและนิดก็เลยต้องระวังในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการที่แบบเอ้ยเธอทำอย่างงู้นเธอทำอย่างนี้สิแต่ปรากฏว่าเธอก็ไปทำสิฉันกักตัวอยู่อ่าจบ จบข่าวเลยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเขาก็เลยบอกว่าเนาะต้องอภัยให้กันบ้าง หรือว่าค่อยๆพูดค่อยๆจาระวังในเรื่องของคำพูดที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนหรือคู่ครองก็ได้นะครับ artificial heart นะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความจอมปลอมเนาะไอตัวไซบอทตัวนี้หรือว่า Android ตัวนี้เขาก็คิดว่าเขาอ่ะควรจะเป็นคนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เขาเองเหมือนกับเขาเองเหมือนกับจะเออฉันก็เหมือนคนนะฉันใช้ชีวิตชีวิตเหมือนคนเลยอะไรประมาณนี้เขาก็เลยบอกในด้านมืดของเขาเองเนี่ย if I don't feel the warmth of the heart will I blame the sun or myself อืมเขาก็บอกว่าถ้าฉันรู้สึกว่าเออ ไม่ได้อบอุ่นเกี่ยวกับไอ้แสงอาทิตย์แสงพระอาทิตย์นี่เลยมันเป็นเพราะว่าพระอาทิตย์หรือเป็นที่ตัวฉันเออบางทิ้งบางทีเนี่ยมันไปโทษชาวบ้านเขาไงเราก็ไม่โทษตัวเองบางครั้งบางทีเราเห็นความผิดของคนอื่นมากที่จะเห็นความผิดของตัวเองถูกป่ะเพราะนั้นบางครั้งบางทีเนาะดาวพุธเป็นปะและนิดก็ต้องระวังในเรื่องของพูดในเรื่องของการวางตัวไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะใจเย็นๆกันช่วงนี้อาจจะใจร้อนกันอ่ะไปดูราศีนี้เลยครับราศีตุลครับซือๆของเราเองเขาบอก I wanna cry for you ฉันจะร้องไห้เป็นครั้งสุดท้ายให้กับเธอโถทอรินทำไมเธอถึงเปลี่ยนแปลงไปขนาดนั้นดูหน้าของเธอครับอืมดูหน้าของเธอเธอรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็เบื้องหลังของ ภาพนั้นเองมันก็มีเด็กคนนี้ยืนอยู่นะครับอืมมองมาที่นี่เนาะไม่รู้ว่าเธอมาทำอะไรของเธอนะครับเพราะฉะนั้น ซือซือบอกว่า I wanna cry for you ก็แปลว่าฉันจะไม่ร้องไห้ให้เธออีกต่อไปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าข่าวที่แล้วถ้าคุณจำกันได้หกก็ตกมรณะความรักของสาวราศีตุลของเราก็ตกมรณะเกตก็ตกมรณะใช่ไหมแล้วดาวอาทิตย์การงานก็ไม่ค่อยมีมีอุปสรรคอีกตอนนี้ดาวพุธมาเป็นประเป็นนิดในเรือนอลิอีกโอ้ยซือๆบอกว่าไม่ขอจะอยู่อีกต่อไปละขอหนีไปดีกว่าปล่อยให้ทอลินหรือทอฝันอยู่คนเดียวไปก็แล้วกันนะครับเพราะนั้นในเรื่องของคำพูดพูดมากก็ไม่ได้พูดน้อยก็ไม่ดีเนาะเพราะนั้นพูดแต่พองามเนาะประมาณนี้ก็ได้แต่ทำหน้าแบบแบบแบบนี้ไปอ่ะราศี แล้วการค้าขายเป็นไงครับการค้าขายก็ตกอริก็ต้องระวังในเรื่องของการเจรจาค้าขายในเรื่องของการงานแล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพ ความคิดของตัวเองโรคแป๊บๆทันทีทันใดอะไรประมาณนั้นเนาะราศีต่อไปคือราศีพิจิกครับราศีพิจิกเองเขาบอกว่าดาวเข้าสู่ในเรือนของปุตตะใช่ไหมจะต้องเจรจากับบริวารบางครั้งบางทีดาวพุธเป็นประเป็นนิดก็คือจะต้องเจรจากับบริวารบริวารก็หันกลับมาหนีตีจากหรือกลับมาเป็นศัตรูอ่า กลายเป็นอย่างนั้นไปหวังดีแท้ๆด้วยอาทิตย์ที่เป็นปุตตะอยากจะให้บริวารได้ดีแต่มาเจอสี่ปะสี่นิดเข้าไปอีกกลายเป็นว่าหวังดีแต่ คำพูดของเรากลายเป็นไปทิ่มแทงบริวารไปแนะนำบริวารบริวารกลับไม่ เห็นความดีของเราเนาะก็ต้องระวังในเรื่องของการที่จะไปตักเตือนลูกหลานบ้างอะไรประมาณนี้นะครับหกเก้าถือว่ายังเป็นปัตตานีก็ถือว่าดีอยู่เนาะแต่ถ้ามองโดยรวมเนี่ยหกเก้าหนึ่งสี่นะหนึ่งสี่หกเก้าเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นปุตตะปัตตานิสิ่งดีๆกำลังจะตามมาแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของการเจรจาค้าขายในเรื่องของการวางตัวแล้วก็เรื่องของสิ่งที่เราไปพร่ำบอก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 เพราะว่าอะไรเพราะห้ามันเป็นขี้บ่นในศาสตร์ชะแล้วมันไปเจอกับเจ็ดด้วยก็เป็นคู่ศัตรูกันอังคารความขยันขยันเหลือเกินที่จะไปกล้าไปเจรจาให้กับบริวารปรากฏว่าบริวารมันไม่ฟังนะครับ By to plan นะครับเขาบอกว่าเหมือนกับ มองแล้วก็ปิดตาก็คือปิดตาด้วยผ้าใบนี้แต่ว่าแมลงวันเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตัวแทนแห่งความเหมือนกับเจ็บทีละนิดเจ็บทีละนิดฉันยังทนได้เออพอแมงวันเนี่ยมันค่อยเกาะเข้าไปเรื่อยๆเกาะเข้าไปเรื่อยๆเหมือนกับเข็มเหมือนกับอะไรที่แบบว่าทิ่มแทงตัวเรายิ่งมาเกาะกันมากขึ้น เราก็รู้สึกว่าฉันทนได้ฉันทนได้สีทนได้ทนไปสักวันหนึ่งมันระเบิดออกมานะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้า ถ้าคุณยังปิดตาต่อความเจ็บป่วยติดปิดตาต่อความเจ็บปวดตอนนี้อยู่เนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยแผลมันลามขึ้นมาแล้วคุณจะรู้สึกว่าไม่น่าจะอดทนตั้งแต่แมลงวันตัวแรกมาเกาะเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเขาเลยบอกว่าถ้ามันทนไม่ได้บอกออกไปเลย ถ้ามันทนไม่ได้อย่าให้มันเหมือนกับว่าเนี่ยสะสมกลายเป็นสร้อยคอแมลงวันประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือไพ่เขาบอกมา buy to pain บางครั้งบางทีคุณเองปิดตาต่อสิ่งที่มันเจ็บปวดแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกชินชาแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นผลเสียต่อตัวของคุณเองนะครับราศีต่อไปคือราศีธนูครับราศีธนูเองหนึ่งกับสี่อยู่ในเรือนพันธุครับเจรจากับคนในบ้านอยากจะขายที่แต่ขายไม่ได้หรอกนะครับตอนนี้เพราะว่าสี่เป็นปะเป็นนิดอาทิตย์โอเคในเรื่องของการงานเป็นงานแบบว่าอาจจะเป็นงานเหมือนกับอะไรนะเอ่อนั่นแหละ ที่อยู่ในบ้านคุณเองจะต้องเป็นช้างทำหน้าทำนู่นทำนี่แล้วพอสี่มันมาเป็นปรับเป็นนิดอ่ะไปเจรจาไปพูดให้ให้คนในบ้านฟังคนในบ้านก็กลับบอกว่าโอ้ยอย่ามาพูดเลยน่ารำคาญอ่ะกลายเป็นแบบนั้นไปนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดหรือว่าถ้าสมมติตอนนี้คุณจะเจรจาค้าขายใดๆสี่ปะสี่นิดมันก็ไม่ได้ส่งผลดีนะก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกันหกมันก็เกิดอริการเงินของคุณเป็นอริใช่ไหมแล้วก็เกิดอุปสรรคศัตรูขึ้นมาเป็นเกตอริอีกเนาะห้าเจ็ดสามทำไงเสียเงิน เสียนู่นเสียนี่เสียใจแล้วก็ต้องอดทนต่อสิ่งต่างๆแล้วก็มาบ่นให้กับตัวเองฟังกลายเป็นจิตตกไปอีกนะครับ The Parasite ครับเขาบอกว่าการอยู่ร่วมกันครับบางครั้งบางทีมันก็เหมือนกับไอวี่ไอ Poison Ivy อันเนี้ยที่เป็นดอกไม้พิษเนี่ยบางมันบางอย่างมันก็จะต้องแบบว่าไปอยู่ร่วมกันกับคนให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่มีดาวพุธย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยแปลว่าคุณเองอาจจะต้องใช้ประสบการณ์หรือว่าใช้ความที่แบบว่าจะต้องอลุ่มอล่วยในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันประมาณนี้ราศีต่อไปคือราศีมังกรครับราศีมังกรเองเขาบอกว่าดาวเข้าสู่ในเรือนของศาสตร์เรื่องของคนรอบข้างเนาะก็ห้าเจ็ดสามอยู่กับตัวเองอ่ามีอำนาจนู่นนี่นั่นต่างๆนานาสี่สามเป็นเรื่องของความที่แบบว่ากล้าที่จะทำแต่สี่เจ็ดก็เป็นเรื่องของความที่แบบคุยเรื่องของผลประโยชน์สี่ห้าเป็นเรื่องของการย้ำคิดย้ำทำถูกไหมแต่สี่เป็นปะเป็นนิดเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีคุยกับบริวารมากจนเกินไปบริวารที่เป็นอ่าเป็นสาชะเป็นสาชะคือเป็นเพื่อนคุยกับเพื่อนมากเกินไปเพื่อนเบื่อบอกเอออย่ามาพูดมากเลยพูดไปก็เท่าเดิมอย่างงู้นอย่างนี้บางครั้งบางทีเราก็เลยกลายเป็นว่าเราพูดแต่เรื่องซ้ำๆเดิมๆจนเขาเบื่อคำพูดของตัวเรานะครับเพราะนั้นพูดมากไม่ได้ก็อย่าไปพูดอะไรนะครับเขาบอกว่า forgetting oneself นะครับก็คือลืมไปเลย ว่าใครสักคนที่มันทำให้คุณเกิดความเจ็บปวดใจลืมไปซะอย่าไปจดจำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นแผลในใจของคุณประมาณนี้นะครับราศีสุดท้ายครับคือราศีกุมครับราศีกุมเขาบอกว่า fragmentation ก็คือการแตกหักนะครับถ้าฉันขาหักถ้าฉันเปลี่ยนแปลงไปถ้าฉันไม่มีขาถ้าฉันไม่มีหัวใจแล้วฉันจะเป็นเหมือนคนเดิมไหมอ่าไพ่ใบนี้จะถามคุณแบบนี้มันก็เหมือนกับตนุที่อยู่ตรงนี้แล้วก็มีหนึ่งสี่อยู่ตรงในเรือนของกระดุมพระคือความคิดมากคิดเยอะนั่นเองนะครับหนึ่งก็คือบอกว่าอยากจะหน้าใหญ่ใจโตอย่างนู้นอย่างนี้ใช่ไหมครับอยากจะแบบว่ามีเกียรติในสังคมนะครับอยากจะมีการมีงานที่ดีพอสี่มาเป็นปะเป็นนิดอ่าเริ่มน้อยอกน้อยใจว่าเนี่ยถ้าฉันไม่เหมือนเดิมถ้าฉันเปลี่ยนแปลงไปมันจะเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเขาก็เลยบอกว่าอืมใครล่ะที่จะรู้สึกกับสิ่งนั้นมากที่สุดก็คือตัวเราเองนั่นแหละนะครับ fragmentation ก็คือเรื่องของการแตกหักเนาะบางทีคำพูดเล็กๆน้อยๆมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า มีปมอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบบว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะครับอย่าไปสนใจเกี่ยวกับปากหอยปากปูเสียงนกเสียงกาอะไรประมาณนี้นะครับเรามีหน้าที่ทำงานของเราเราก็ทำไปห้าเจ็ดสามอยู่ในเรือนวินาศมันไม่มีใครมาสนใจเราหรอกเนาะเขาไม่มาสนับสนุนเขาไม่มานู่นนี่นั่นเราเองก็วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของความคิดของตัวเราเองอาจจะแบบว่าอยู่แบบโดดเดี่ยวไม่มีเพื่อนเป็นสูตรสัตว์ช้าแล้วก็พยายามทำมาหากินเพื่อให้ได้เงินเข้าบ้านมาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือดาวพุธประและนิดเสียหมดทุกราศีแหละครับแต่สิ่งที่มันดีขึ้นก็คือว่าเราจะต้องรู้จักในเรื่องของการวางตัวแล้วก็การใช้คำพูดให้เป็นนะครับสวัสดีครับ